สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินเล่นในป่าค่ะ จะมาดูซิว่าตอนนี้เห็ดหมดหรือยัง เพราะว่าเริ่มหนาวแล้วค่ะ แต่ถ้าไม่มีเห็ดก็เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเดิน เข้าป่าค่ะ ตอนนี้ฝนมันไม่ตกแล้วค่ะ มีแดดด้วยนะวันนี้ แต่ก็ยังมีเรดเบอร์รี่ให้เก็บนะคะ เอาไปทำแยม มีไม่เยอะ มันเริ่มเหลือน้อยแล้วค่ะ แต่ข้างในก็ มีอยู่นะ ต้นสนสูงมาก ดูเรดเบอร์รี่ ลูกเล็กๆ จะเก็บไปทำแยม เปรี้ยวๆอร่อยดีค่ะ ก็ยังพอมีอยู่ ลูกนิดเดียวเอง <laughs> แต่ถ้าไม่มี ไม่มีเห็ดก็ยังได้เก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆนะคะ ป่าโปร่ง เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันค่ะ บลูเบอร์รี่หมดแล้วนะคะเนี่ย เกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลยบลูเบอร์รี่ เหลือแต่ต้นมันแล้วค่ะ แต่ลองไปเดินดูสำรวจเห็ด มีแต่ปลา ต้นสนสูงมาก น่าจะไม่มีเห็ดละ เพราะว่าดูแล้วมันแห้งมาก ก็เดินมาเจอเห็ดเพื่อนๆดูสิ เห็ดนี้ไม่อร่อยดูดิมันแก่แล้วอ่ะ ก็นี่มาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย พอเราเอา เอาไม้ไปเขี่ยมันก็พุ่งออกมาฟู่ ดูดิ ปุ๊บ มันคืออะไรไม่รู้ ก็เดิน อ่ะเดินมาเจอเห็ด <laughs> เห็ดนี้กินได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ค่ะ ความจำสั้น
Jag har ganska mycket.
แต่ว่ามันแก่แล้วล่ะ
Jag har ganska mycket hemma faktiskt. Ja, jag brukar köpa när jag är i.
ดูสิ เห็ดเนี้ยจำได้มันอยู่ในหนังสือ แต่ว่าเราไม่เคยกินอ่ะ แก่มาก <laughs> เก็บไว้ให้เป็นอาหารของทากต่อไป มันจะได้ออกปีหน้า เดินต่อ <laughs> เดินต่อค่ะ คิดว่าไม่น่าจะได้เห็ดกลับบ้านนะคะวันนี้ เพราะว่ามันแห้งมากวันนี้ น่าจะไม่ได้มาละ เพราะว่ามันเริ่มเข้าหน้าหนาวละ คุณสามีเดินเล่น เนี่ยค่ะ เห็ดมันแก่หมดแล้วมันโรย มันแห้งมาก ดูต้นมอส กำลังเดินกลับ <laughs> โรยราเห็ดของปีนี้ <laughs> เห็ดนี้ไม่อร่อย มันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่แบบไม่สวย ก็เดินมาเจอ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ สีน้ำตาล <laughs> ก็กำลังเดินกลับ โอเคค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ